เอ้าสวัสดีครับป๋า
อ่ะ โอ้ยสวัสดี
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
โอ้
บรรยากาศเต้ยรา
นะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลย กำลังใจแม่ฮักพะเยาโอ้
ครับ
แฟนคลับภาคเหนือก็มี
ครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกๆคนนะครับ
เออ
ที่เขาให้กำลังใจ อ่าทีมงานสาวน้อยเฮาแล้วก็ทีมงาน
อ่า
แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนในสาวน้อยแล้วก็ให้กำลังใจเงาะน้อย
สุดยอด
น้ำ
เออ
นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม
เดี๋ยวนี้ เอ่อความสามารถไม่ได้เชื่อช่วยอยู่ที่ตัวเรานะ
ครับ
เราเก่งขึ้นเยอะเลย
ครับผม
สุดยอดจริงเลย
ก็แล้วแต่การพัฒนานะครับ
อ่า
คันถ้าพัฒนาได้เร็วก็จะไปได้เร็วนะครับแต่ว่า เราเรามาใหม่เนาะเรามาใหม่ความความความมาใหม่ของเราคือ คือการมาเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ คำว่าตลกนี่คือ เล่นเล่นตลกนี่คือ มาเริ่มต้นใหม่อ่ะ เราต้องพัฒนาเรื่อย
เริ่มเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเลยป่ะ
ใช่
อ๋อ
คือ
ครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรกเลย
อ๋อ
แล้วก็ ทุกทุกทุกคนคิดว่าอ้าวง้อน้อยทำไมไม่พูดอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่นะครับผมอ่าก็คือการการว่ามาใหม่คือ
บทบาทบทบาท
บทบาทคือเราเรายังไม่มี
อ่า
คือแบบว่าเรามาใหม่อ่ะ ครับ
เขาใส่ให้เท่าไหร่เราก็เล่นแค่นั้น
ใช่ครับผม
เรายังไม่ให้ตัวตนของเราเต็มที่
ใช่
เพราะว่าเรายังใหม่แต่มันก็ฉายแสงแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
ฉายแสงในตัวเอง
ใช่ครับ
ในการเดินเหินหรือคำพูดคำจาเราเนี่ย
ครับ
เป็นตัวตนที่แฟนคลับ เอฟ ซี เขาชอบนะ
ครับ
เออเราก็เห็นน้องแล้วเราก็ดีใจ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าน้องตั้งใจไอ้เนี่ยอยู่อยู่ที่ความตั้งใจแล้วก็
ก็
ความสามารถเฉพาะตัวของเราตลกนี่ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายๆนะ
โอ้ยไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ
ใครก็ อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ คือ
ทำให้คนอยู่เฉยๆแล้วหัวเราะได้นี่มันสุดยอดคนนะเออใช่
ครับ คือความตั้งใจของผมคือมามาเพื่อ มาเพื่อความฝัน
อ่าอ่าอ่าพอ
ความฝันคืออยากเป็นศิลปินตลก
อ่าอ่า
ป๋าป๋าเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจอยู่อ่า
ศิลปินตลกก็คือ
อ่า
เล่นตลกก็ได้ร้องเพลงก็ได้
อ่าให้แต่ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้คือตอนเนี้ยเรายังใหม่อยู่
นี่นี่คือความฝัน ใช่
เรายังไม่ได้ ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตัวตนเรา
ครับ ครับ
แล้วจะเห็นความสามารถของเรา
ใช่ครับ
พอดูลักษณะอะไร อ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
จิตใจดี
ครับ
แล้วก็เป็นคนดี
ครับ
เงาะป่าต้องได้ต้องเงาะน้อยต้อง ต้องต้องต้องไปได้ไกลแล้วก็อายุยังน้อยป๋ามดก็บอกได้ตรงเลยว่า
ครับผม
คืออะไรก็ยัง มันไม่เกินความสามารถของเงาะน้อยหรอก
ครับผม
โอเคนะเงาะน้อย
ครับยังไง
ขอบใจมากที่
ครับผม
ให้เกียรติเข้าช่องป๋ามดโอเคครับผม
ครับผมยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมอ่ะ
อ่า ฝากช่องเลยฝากช่อง
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเงาะน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
อ่า อ่า
ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับผมมีแต่คำว่าขอบคุณนะครับผมแฟนคลับ
อ่า อ่า
เอฟ ซี
ครับผม
นะครับผมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ
อ่า
ยังไงก็รักทุกคนนะครับผม
โอเคสุดยอด
ครับ ครับผม
เก่งขอโชคดีนะ
ครับ
อนาคตศิลปินขอให้เป็นซุปตา
ครับ
โอเคนะสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้แฟนเราเขาใหญ่มีความแดงดังใจสมบูรณ์หัวใจแทบยุดสุดลงให้ การ ผมจะน้องเอาผู้รู้ว่าไม่รู้ตัวราคาบันอยากไปโมตรอบไปผู้แกนติดใจแดนความน้องน้องอยากเป็นงูมาตอนเจ้าเบาตอนเจ้าสาวให้ตายแก่แดงอยากจะแบ่งเป็นน้อยสีจบคนดีไม่เป็นของเราอยากจะแบ่งเป็นไดโนเสาร์ข้าพเจ้านี้ตอนผู้แก่อยากขับแอนน้องโยนลงเหว
จากต้นพิมลชัย ส่งความสุขที่ ออกแอบเพชรบ้านแพง
โทรหารถเขาจะบ่หับ ก็สิได้นอนวัด สิได้นอนวัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ต่อจะเปลี่ยนวนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันให้สัญญาหมุนไปตามกาลเวลาจะพาความรักส่งไป จะพอสอไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้นอายยังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมไม่เห็นภาพเธอกับเขา เขียนผู้ยาวๆตัวเราแทบจะเป็นบ้า ใส่บอกจะรอได้แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโบกมือลาแล้วก็ลา เจ้า สัญญาใหม่ที่บอกมีไผมาไก่แฟนทีคำเดียวเขานี่เคยบอกต่อกัน จากนั้นจะค่อยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ่อนละวอนน้ำเป็นดีแม่นอีดีที่โมโทมาเว่าว่าเจ้านั้นเพียงไกล
เขาชอบเขาชอบ
ยืนร้องไห้แทบบอกพระเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสาอายมันเจ็บกว่าเดิมลูกเธอในหัวใจนักไอไอมาเพื่อบอกลาสันบอกสาวไปหาเจ้าแทบตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา
เขาชอบน้องเงาะเขาชอบ
ทำสัญญาเป็นไม้ สิบอกมีใครให้มาเสียเวลา ก็แค่เพียงรอที่จะลากบหักละนา จะมีเพนอมาช่วยไปสับน้ำตาแค่รอสอนมีเวลาเข้ามาปลอบใจยามท้อ พ่อสอนจะวนเวียนเปลี่ยนเดือนพ่อสอนจะวนเวียนเปลี่ยนเดือนจากปีเดือนแทนใจได้ผ่านอาภาสันแล้วก็มาเทื่อนี้บ่มีใดสิเอื้อนขึ้นหอบใจปืนนี้ก็เพิ่งเจ็บจำใจระกำเข้าปานฟ้าพาแรงใจระกำเข้าปานฟ้าพาแรงพาลงแหงแหงแทนใจอายแทนใจเออ อายเออ ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ที่เห็นจากเฟซออนไลน์เขาสื่อความหมายเป็นน้องใจ เป็นเพื่อนดอกเบาจาภาษีมักแท้อินดีก็มีแต่เธอละเด้อนะ ใจยังว่างว่าหลายทางพอหน่อยใจยังว่างว่าหลายทางพอหน่อยเด้อเพียงตะก่อยบ่ลอยก่อยผู้สาวมักเป็นเจ้านั่นละแม่นย่ำเจอมักเป็นเจ้านั่นละแม่นย่ำเจอกี่ต่อเธอคนเดียวจังหวัดโยธานี บุญอายมีบ่นอบ่พอคนงามสวยอำลำผู้งามของอายอีหลีรูปบานบานอายว่าบ่มีมองดีสวยแบบนี้นั่นละผู้สาวบ้านเฮา ยาวยาวอย่าเฝ้าว่าหลายใจเผยความในฟังอายก่อนแนวผู้สาวบ่เล่นเป็นบาหยอกในชั่วคราวมักผู้สาวคนนี้อีหลีแฮง ขอบคุณกำลังใจจากผู้สาวน้ำเด้อ ขอกระแจทะเลฟังอายก่อนขอกระแจทะเลฟังอายก่อนหลักฐานอ่อนเธอจะลงกับอายคือใจไรผู้สาวสู้กับเจ้าแฟนกับเจ้านั่นบ่แม่นคำตัวคิดจริงใจสุดชั่วบ่แม่นตัวลวงหลอกมานบ่นอผู้สาวผู้เบาหลายตาคือหลีกทางหัวใจบ่ให้ไปต่อเธอเอ๋ยเธออย่าเอิ้นหลายใจได้บ่ยามนี้นออย่าเอิ้นว่าพ่อแทนเธอ มันแลงน้ำเจ้าเขาแรกเจอนำเสนอมาแล้วก็เว้าแฟนแฟนพอเข้าค่ายหลายใจดอกเด้อบ่แม่นแฟนเอ้ยแฟนผู้สาวอาย จริงใจเด้อ นะ ความหวังเป็นเธอเด้อน้องความหวังเป็นเธอเด้อน้องหมายปองเจ้าจะเอาแบบไม่แบบไหนแบบไหนว่าในงานลาน้องเดินผ่านนี่ละเป็นต้นต้นเดินต้นต้นให้เธอลองดูไหมเดินต้นต้นให้เธอดูไหม บ่เข้าค่ายว่าหลายใจ ดอกเด้อน้องเออ ขอบคุณครับ
ดูซุปตามานะเพลินๆนะครับน้องนะ
ส่งงานกอลันตี
ขอลาจัดเลย
และน้อยกาฬสินธุ์
ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องนี้ครับผม
มักสาวน้องค่าย
โอ้น้องอายแสนเสียดาย